เป็น ทาง partner ในการทำงาน แล้วก็คุยในเรื่องส่วนตัวในเรื่องเป็นเกี่ยวกับต่างๆนานาได้อะไรเงี้ยก็รู้สึก
ค่ะ
happy ที่เขา เข้ามาในชีวิตดีกว่า
เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้วนะคะก็ทำให้เรามีความสุขได้แชร์
ใช่ใช่
moment ดีๆด้วยกันอะไรค่ะไม่ทัน
อ่ะมิกามิกา
นี่ค่ะคะทำไมดิฉันเขินก็ไม่รู้เนี่ยนะคะเชิญค่ะ
ครับ
ก็10 ปีมันก็เป็นเวลาที่นานนะแล้วก็เป็นเวลาที่เราได้ใช้ชีวิตด้วยกันเยอะมาก10 ปีเราผ่านเฮ้ยอะไร ก็คือเรา ผ่านทั้งช่วงเวลาที่แบบดีๆแล้วก็ร้ายๆกันมามากแล้วก็งานด้วยกันมานานมากๆจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าผมดีใจที่ได้เขาเป็น
ค่ะ
partner ในการทำงานเขาไม่ใช่แค่คนที่เรา โทษทีดาราใหม่โทษทีนะ
โอเคโอเค
ก็ ต้องพูดถึงไหนแล้วเนี่ยงง
ดีใจที่มีเขาเข้ามาเป็น partner ในการทำงาน
อ๋อแล้วก็ดีใจที่มีเขาเป็นพี่ชายที่ดูแลเราดีที่สุดครับ
นี่เป็นคนที่ดูแลดีที่สุดก็แค่นั้นเองอย่างเงี้ยน่ารักจังเลยนะคะอ่ะ